ดราม่ากันนี้เราก็ดังอ่ะ เราต้องคิดไปในแง่ที่ดีอย่างเดียว
โอ้ โคตรเท่อะ จ้าบอ่ะ
เอาอ่ะ
เอาเรื่อง เอ๊ จับโดดจับโดดจับโดด ของแท้ของแท้ของแท้ เริ่มไหลแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว ครับผม คนเริ่มแน่นแล้วเนาะ ตอนกลางคืนเริ่มแล้วตอนกลางคืนน่าจะเยอะเลย
กลางคืนครับต้องกลางคืน ปีที่แล้วผมมากลางคืนอุ้ยแน่นเลยครับรถจอดเล่นเลย
ของแท้ของแท้
โอ้ยตัวขายได้เราเนี่ย
สาวๆสวยๆทั้งนั้น ไปรอถ่ายบรรยากาศในเมืองครับ เปลี่ยนเอาเหนียว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ถนนชายหาดบางแสนเริ่มแล้ว เริ่มคนเริ่มแน่นแล้ว ครับ เล่นให้สนุกนะไอ้หนู สุขสันต์วันสงกรานต์ คนเริ่มแน่นแล้ว จะถ่ายสาวๆอะไร เนี่ย ครับ
โอ้โหขนตา แม่ขนตาหลุดไปกับหลุดไปแล้ว
สาว แกงนี้โหดแกงนี้โหด เริ่มแน่นแล้วพี่น้อง แล้วก็จะเดินถ่ายเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
นั่นไงแป้งเป็นถัง
ครับ อาญาเลยพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแน่นแล้วไหลไปเรื่อยๆเนี่ย แถวนี้เขาจะขี่รถไหลเนาะ เนี่ยปุ๊บ สุดเห็นถนน รอชายหาดสุดเลยไหม ตกไหลมา
เฮ้ยเลิกคุยเลิกคุย
เริ่มแน่นแล้วคนเริ่มแน่นแล้วจ้า แค่นี้แบบ เขาจะขี่รถแบบขี่รถไหลไปเรื่อยๆ แต่รถเยอะมาก โอ้เต็มเลย เต็มปะ <laughs> ไปหลุด แข่งดักหนาปากซอย แข่งดักหนาปากซอย
ขอน้ำนั่นแหละ
เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อคน จอเล่นกันแล้วครับ แน่น แค่นี้เขาจะขี่รถไล่เลยเด้อ ยาวเลยเนาะ
ดราม่ากันดีเราก็ดังอ่ะ เราต้องคิดไปในแง่ที่ดีอย่างเดียว
โอ้ โคตรเท่อะ จ้าบอะ เอาอะ เอาเรื่อง เอ๊ จับโดดจับโดดจับโดด ของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้เห็นว่าพี่น้อง คนเริ่มแน่นแล้ว เดี๋ยวบ่าวหยองสิถ่ายให้เบิ่งเอาประมาณนี้เนาะ เห็นรถโหลดเตี้ยบ่เมื่อกี้นี่ คักขนาด ขออนุญาตเพิ่นถ่ายเนาะ บ่าวหยองก็ขออนุญาตเพิ่นถ่าย ว่าถ่ายได้ถ่ายได้ ก็เลยบ่าวหยองก็เลยถ่ายเนาะ อันนี้คนเริ่มเดินแล้วเนาะท่าน เต็มเลย แน่นมาก
ไข่ต้มเลยครับ ไข่ต้มเลยครับ
ครับ คนเริ่มแน่นแล้วจ้า ว้าว เต็มเลย
แป้งครับ แป้งครับ
ของแท้ ของแท้ ของแท้
พี่ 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 อย่าเพิ่งไปพี่ ครับ
อันนี้ถนนเลียบเลาะชายหาดบางแสนเนาะทุกคนเนาะ กำลังม่วนเลย กำลังม่วนเลยนี่ อันนี้เขาจะไลฟ์ เขาจะขี่รถไลฟ์เลยเด้ อยู่แถวถนนเส้นนี้ ครับ ใช่ปะ คนเต็มเลยเนาะ เริ่มกางเต็นท์เลยเนี่ย ใช่ปะทุกคน โอ้ รถสปอร์ต สวยงามเหมือนกันนะ ใช่ปะ เฮ้ย ของแท้ว่ะ เอาว่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งของแท้พี่น้อง ของแท้ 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 เห็นปะ ไป ไปกลับเลยทุกคน สิได้ปิดคลิปเลยเด้อ ถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้แหละ คนกำลังเริ่มแน่นแล้วเนาะ เขาเริ่มเล่นน้ำกันแล้วแถวข้างถนนข้างหาดบางแสนเนาะ ถนนเลาะเลียบหาดนั่นแหละ คนกำลังเริ่มมาเนาะ แบบว่าเขาแบบขี่รถเล่นกันเลยอะ แน่นแฮง คลิปนี้ก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งประมาณนี้แหละ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวหยองหน่อยเด้อ ไปเลยเด้อ บ๊ายบาย